The Memory of Geisha นางโลมโลกจารึก เป็นภาพยนตร์แนวดราม่าย้อนยุคประวัติศาสตร์ ออกฉายเมื่อปี 2005 กำกับโดยร็อบ มาแชล และดัดแปลงโดยโรบิน สวิตคอร์ด จากนวนิยายเรื่องเดียวกันในปี 1997 โดยอาร์เธอร์ โกลเดน โดยภาพยนตร์จะบอกเล่าเรื่องราวของเด็กสาวชาวญี่ปุ่น ชิโย สกาโมโตะ ที่ครอบครัวยากจนที่ขายเธอให้กับบ้านเกอิชา โฮกิยะ ชิโยต้องฝึกฝนและต้องกลายเป็นเกอิชา โดยใช้นามแฝงว่าซายุริ นิตะ โดยภาพยนตร์เรื่องนี้ได้นำเสนอเรื่องราวถึงความยากลำบากของเกอิชา ก่อนสงครามโลกครั้งที่ 2 ที่ต้องเผชิญกับความท้าทายที่เกิดจากสงคราม และโลกสมัยใหม่ของสังคมเกอิชา นำแสดงโดยจางซี่ยี่ รับบทร่วมกับเคนวาตานาเบะ กงลี มิเชลโย และซูซูกะ โอโกะ ภาพยนตร์เรื่องนี้อำนวยการสร้างโดยสตีเวน สปีลเบิร์ก